รายการต่อไปนี้คือรายการทั่วไป ใครอยากดูก็ดู
และในช่วงนี้รายการสาระบุรีสนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์หนังอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์หนังมันๆฮอลลีวูดไม่มีหนังบูดหนังดองแน่นอนครับ ร้านตัดผมที่โมเดิร์นที่สุดร้านแห่แม็กบริเวณบขส.สระบุรีไม่อยากตกเทรนอยากเท่อยากเก๋ไม่ต้องรอถึงเมษามากันเลยจ้า Music Full Moon รับจัดสัมมนาและเฮฮาในยามค่ำคืนกับร้าน Music Full Moon ใช่แล้วครับสวัสดีวันนี้มาพบกันเช่นเคยกับรายการสาระบุรีนะครับกับผมศิรภัทร รัตนปัญญานั่นเองครับผมวันนี้เราจะพามาพบกับที่ที่หนึ่งครับซึ่งเป็นสถานที่หนีร้อนกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ใครที่อยากจะหาโอกาสไปพักแรมสักหนึ่งคืนนะครับนี่เรามีสถานที่ที่นี่ครับจุดสกัดเขาสูงครับบ้านของทรายเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งก็เป็นจุดกางเต็นท์ดูกระทิงที่ยอดนิยมในตอนนี้อีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเขาแผงม้านี้เป็นชื่อผืนป่าแห่งหนึ่งที่มีเขตเชื่อมต่อกับผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ชื่อเสียงของป่าแห่งนี้ถูกกล่าวถึงมาเป็นว่าเป็นพื้นป่าอนุรักษ์ที่มีสัตว์ป่าประเภทกระทิงอยู่เป็นฝูงๆใหญ่เลยทีเดียวครับจนกระทั่งนะครับได้มีการจัดตั้งเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าขึ้นมาเลยเขาแผงม้านี้ก็เลยได้อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าครับเพื่อประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่อาศัยและหากินเพื่อเป็นการกระจายพันธุ์ของกระทิงฝูงใหญ่รวมถึงสัตว์ป่าประเภทอื่นๆเช่นหมีกวางเก้งในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นี้นะครับที่มีรอยต่อกับพื้นป่าเขาใหญ่และอีกส่วนหนึ่งเป็นเขตพื้นที่เกษตรกรรมซึ่งก็เป็นเขตไร่มันสำปะหลังและไร่ข้าวโพดจะเป็นพื้นที่การหากินของฝูงกระทิงนะครับที่มากันเป็นฝูงๆก็ว่าได้จนนับวันนะครับก็เกิดปัญหาเมื่อกระทิงนั้นเข้าไปรบกวนพื้นที่เกษตรกรรมทำให้กระทิงนั้นถูกจำกัดพื้นที่นะครับอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดเอาไว้
ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดย่อยของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าครับ ตรงที่เราดูกระทิงอยู่จะเป็นจุดสกัดที่1เขาสูงครับผม ที่เห็นก็จะเป็น กระทิง ของเขาแผงม้าเราที่ออกมาหากินตอนเย็นครับ ตามทุ่งหญ้า
จะเห็นได้เวลาไหนบ้างครับ
ถ้าเร็วสุดจะเป็น4 โมงครับ4 โมงกว่าๆหรือว่าบางวันก็จะออกมืดเลย6 โมงประมาณนี้ครับ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้านี้ตั้งอยู่ในพื้นที่วังน้ำเขียวครับ แต่จุดที่มีเรื่องราวที่พบกระทิงมากมายที่สุดคือที่นี่นะครับ หน่วยจุดสกัดเขาสูง ซึ่งก็เป็นจุดที่ตั้งหน่วยใหม่ และมีทำเลชมกระทิงที่ดีที่สุดก็ว่าได้ และวันนี้เราจะมาพบกับบรรยากาศกันครับ
เรื่องเสียงครับผม ก็ถ้ามาดูกระทิงที่นี่ก็ จะ ใช้ความเงียบนิดนึงแล้วก็เรื่องแฟลชเรื่องอะไรถ้าจะถ่ายรูปหรือว่าเวลาไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนเนี่ยครับใช้แฟลชใช้อะไรเนี่ยควรอยู่ ในระยะที่ห่างพอสมควรไม่เข้าใกล้จนเกินไปเพราะจะทำให้กระทิงเนี่ยตกใจแล้วอาจจะเกิดเขาเรียกว่าอุบัติเหตุได้กระทิงชนประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ข่าวสารของการดูกระทิงที่เขาแผงม้านี่ก็นับวันได้เป็นการที่รู้จักสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป การเดินทางไปชมก็สะดวกมากขึ้นนะครับ เนื่องจากมีการปรับปรุงเส้นทางอยู่เสมอค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งบางท่านก็สามารถเอารถเก๋งเข้าไปได้เลยก็ว่าได้นะครับ เส้นทางที่จะไปชมกระทิงเขาแผงม้านี่ก็จะใช้เส้นทางจากปากช่องเขาใหญ่นะครับ ก่อนถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียมขึ้นมาเขาใหญ่เพียงเล็กน้อยนะครับ จะมีทางแยกซ้ายมือไปอำเภอวังน้ำเขียวประมาณ 70 กิโลเมตร หรือใครจะขึ้นทางวังน้ำเขียวจะมีแยกซ้ายมือไปทางเขาแผงม้าเขาใหญ่ ส่วนทางเข้าไปชมกระทิงเขาแผงม้าจะมี2ทางเช่นกันครับ ทางแรกเข้าทางวัดคลองทรายกับทางบ้านเขาแผงม้านั่นเอง
เขายังมาส่องกระทิงเลยครับ
ปี5 ปีมาแล้วเนี่ยที่เรามาตั้งจริงๆก็50 ตัวตอนนี้ก็เกือบ คือมันไม่มีตัวเลขที่แน่นอนเราใช้ประมาณการก็คือไม่ต่ำกว่า200ตัวแน่นอน อาจจะมี3หรือ4ประมาณนี้ครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือออกมายังไม่หมด ฝูงนี้อาจจะมีสัก16-17 ตัวครับ ฝูงนี้จะมีสัก20-30 ตัวประมาณนี้ครับ ก็คือเวลาเรานับเรา นับพร้อมกัน ก็คือมันจะมีโซนฝั่งนู้นด้วย คือผมก็จะนับอยู่ฝั่งนี้ก็นับพร้อมกันประมาณนี้ครับ ก็จะเช็คได้ว่าคร่าวๆ
ช่วงเวลาที่กระทิงนั้นจะออกมาให้ชมกันนะครับก็ควรจะเป็นในช่วงปรับอยู่ที่ประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปหลายๆท่านก็จะได้เห็นกระทิงเคลื่อนตัวออกมาจากป่าทึบออกมาสู่ทุ่งหญ้าใหญ่กว้างแห่งนี้นะครับเพื่อออกมาหากินกันกระจายอยู่บนเนินเขาบางกลุ่มออกมาตามชายรั้วเลยก็ยังมีบางกลุ่มยังมาใกล้แนวถนนที่เป็นทางสัญจรด้วยครับหากนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะชมกระทิงจริงๆแล้วก็ ต้องช่วยกันรักษาความสงบนะครับไม่ส่งเสียงดังเราก็จะได้ชมกระทิงที่ออกมากินหญ้ากันอย่างเสรีได้เป็นเวลานานๆครับ และวันนี้เรามีสาระเล็กๆนะครับซึ่งหลายๆท่านนั้นก็มักจะเข้าใจผิดนะครับว่าวัวกระทิงนั้นไม่ค่อยชอบสีแดงสักเท่าไหร่ก็เพราะว่าเห็นนักสู้วัวกระทิงครับใช้ผ้าคลุมสีแดงเพื่อหลอกล่อหรือยั่วให้เจ้าวัวนั้นโกรธอยู่ตลอดเวลาเรื่องนี้นะครับได้มีผลการศึกษามาแล้วพบว่าจริงๆแล้วนะครับวัวตาบอดสีครับมันจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นสีขาวดำเท่านั้นเหมือนกับเราดูทีวีขาวดำนั่นเลยครับจึงไม่มีผลต่อสีแดงนะครับเวลาที่วัวนั้นได้เห็นซึ่งจริงๆแล้วเป็นกุศโลบายนะครับของนักสู้วัวกระทิงนั่นเองก็เพื่อเอาไว้หลอกล่อสายตาผู้ชมนะครับให้ ตื่นเต้นกับสีแดงที่โบกไปมานะครับส่วนเจ้าวัวกระทิงนั้นที่โกรธนะครับก็เพราะว่าวัวที่ถูกส่งลงสนามทุกตัวจะต้องถูกแทงให้บาดเจ็บก่อนเสียนะครับวัวจึงโมโหครับเห็นอะไรขวางหูขวางตาไปหมดการเคลื่อนไหวของผ้าจึงทำให้วัวรู้สึกหงุดหงิดไปด้วยครับและก็รำคาญนักสู้วัว จึงไล่ขวิดเข้าครับส่วนนักสู้วัวกระทิงนะครับมีหน้าที่เพียงแค่เดินลงสนามไปล่อวัวด้วยผ้าแดงแล้วคอยเอาดาบแทงไปที่โหนกเท่านั้นครับผ้าสีแดงนั้นครับก็เลยมีประโยชน์ที่นอกจากจะทำให้ผู้ชมนะครับเห็นได้ชัดแล้วและรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยเพื่อกลบเกลื่อนตอนเลือดสาดนะครับและไม่ว่าคนจะชนะหรือแพ้วัวทุกตัวจะต้องตายครับหลังจากการต่อสู้รู้อย่างนี้แล้วเป็นการทรมานสัตว์ชัดๆเลยใช่ไหมครับน่าสงสารเจ้าวัวกระทิงจริงๆเลยครับ กระทิงฝูงที่ออกมาหากินบริเวณจุดเขาสกัดเขาสูงนี่นะครับจะกินอยู่ทั้งคืนเลยจนกระทั่งรุ่งสางจะได้ยินเสียงฝูงกระทิงนะครับทั้งหลายจะเคลื่อนย้ายฝูงและเริ่มเข้าป่าไปสามารถชมกระทิงกันได้นะครับจนสว่างกันเลยทีเดียว ว่าไปแล้วนะครับที่จุดสกัดเขาสูงนี้ยังมีบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามอากาศดีเยี่ยมครับในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้จะเย็นเป็นพิเศษครับหรือยามเช้าท่านใดอาจจะโชคดีได้พบกับทะเลหมอกทางด้านหน่วยคลองปากั้งและยังได้แสงสีจากไฟของรีสอร์ทในยามค่ำคืนด้วยก่อนที่ทีมงานของเรานะครับจะพักแรมสักคืนในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อรับบรรยากาศดีๆสักหนึ่งคืนด้วยการกางเต็นท์และทำอาหารในค่ำคืนนี้พร้อมกับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับในยามค่ำคืนในวันนี้ด้วยครับและวันนี้รายการสาระบุรีต้องขอตัวลาไปก่อนและวันนี้เรามีคำถามครับสำหรับเทปนี้นะครับ POA พากันไปที่ตำบลอะไรครับตอบมาที่ 036 315 140 ครับรับไปเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์5รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะดูเทปย้อนหลังรายการเก่าๆของเราก็ใน Facebook เราก็มีรายการสาระบุรีให้คลิกไลค์และก็ติดตามกันด้วยครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยวันนี้ไปก่อนครับ